โรงเรียนบ้านหนองสะพังโนนสะอาด ได้ดำเนินโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ปีการศึกษา 2566 มีกระบวนการดำเนินงานตามยุทธศาสตร์ 5 ด้านดังนี้ 1. มาตรการด้านการป้องกัน สถานศึกษาดำเนินกิจกรรมห้องเรียนสีขาวจำนวน 1 ห้องเรียน ได้แก่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 สถานศึกษาจัดทำประกาศ มอบรางวัล เกียรติบัตร ห้องเรียนสีขาวดีเด่น ในทุกๆเดือน สถานศึกษามีการกำหนดโครงการสถานศึกษาปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ 7 มาตรการ 1. กำหนดนโยบายของสถานศึกษา มีการบริหารจัดการในสถานศึกษา 2. การจัดสภาพแวดล้อม ติดเครื่องหมายเขตปลอดบุหรี่ตามกฎหมาย มีการเฝ้าระวังไม่ให้มีการสูบบุหรี่ในบริเวณโรงเรียน 3. มีการสอดแทรกเรื่องบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในการจัดการเรียนการสอน 4. นักเรียนมีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนสถานศึกษาปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ 5. มีการดูแลช่วยเหลือนักเรียนไม่ให้สูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และไม่บริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ 6. มีกิจกรรมร่วมกันระหว่างสถานศึกษากับชุมชน 7. สถานศึกษามีการจัดกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์ เช่น กิจกรรมด้านศิลปะ ด้านกีฬา กิจกรรมส่งเสริมคุณธรรม กิจกรรมโรงเรียนปลอดขยะ กิจกรรมสถานศึกษาพอเพียง กิจกรรมผลิตภัณฑ์ส่งเสริมอาชีพ จัดตั้งศูนย์การเรียนรู้สถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข กิจกรรมตามระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน กิจกรรมจิตอาสา มาตรการด้านการค้นหา สถานศึกษามีข้อมูลนักเรียนรายบุคคล และได้มีการคัดกรองนักเรียนจำแนกกลุ่มปลอด กลุ่มเสี่ยง กลุ่มเสพ กลุ่มติด และกลุ่มค้า รวมถึงสถานศึกษามีการรายงานสำรวจสภาพการใช้สารเสพติดในระบบคาตัส มาตรการด้านการรักษา สถานศึกษามีนโยบายในการบำบัดรักษา และส่งต่อหน่วยงานสังกัดกระทรวงสาธารณสุข หรือหน่วยงานอื่น สถานศึกษามีคลินิกเสมารักษ์ไว้สำหรับให้คำปรึกษา และมีการรายงานผลการดำเนินงาน มาตรการด้านการเฝ้าระวัง สถานศึกษามีตู้เสมารักษ์ หรือช่องทางแพลตฟอร์มออนไลน์ต่างๆ ในการรับเรื่องร้องเรียน ตู้เสมารักษ์จะทำการเปิดทุกวันศุกร์ของสัปดาห์ เวลา 12 นาฬิกา และรายงานผลการดำเนินงานต่อผู้บังคับบัญชาทราบเพื่อแก้ไขต่อไป กิจกรรมชุมนุมเสมารักษ์มีดังนี้ 1. กิจกรรมรณรงค์ต่อต้านยาเสพติด 2. กิจกรรมส่งเสริมคุณธรรม 3. กิจกรรมทำความดีด้วยหัวใจ 4. กิจกรรมส่งเสริมสุขภาพ 5. กิจกรรม To be number one 6. กิจกรรมจิตอาสา 7. กิจกรรมลูกเสือต่อต้านยาเสพติด 8. กิจกรรมลูกเสือช่วยเหลือผู้อื่นทุกเมื่อ และยังมีการบันทึกกิจกรรมของชุมนุม และสรุปผลการจัดกิจกรรมต่อผู้บังคับบัญชา มาตรการด้านการบริหารจัดการ สถานศึกษามีคณะกรรมการดำเนินงาน และมีห้องปฏิบัติงานโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข สถานศึกษามีการจัดทำบันทึกความร่วมมือกับภาคีเครือข่าย เช่น โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านหนองสะพัง ร้านค้าชุมชน ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอโกสุมพิสัย เครือข่ายผู้ปกครอง สถานศึกษามีการดำเนินกิจกรรมร่วมกับภาคีเครือข่าย และสถานศึกษามีการกำกับ ติดตาม ประเมินผล และรายงานผลการดำเนินงาน จากการดำเนินงานโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ส่งผลให้สถานศึกษาได้รับรางวัลดังนี้ โรงเรียนบ้านหนองสะพังโนนสะอาด ได้รับรางวัลเสมาปปสระดับทอง โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ประจำปีพุทธศักราช 2565 โรงเรียนบ้านหนองสะพังโนนสะอาด ได้รับรางวัลระดับยอดเยี่ยมอันดับหนึ่ง รางวัลระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ประเภทสถานศึกษาขนาดเล็ก ประจำปีการศึกษา 2566 จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษามหาสารคามเขต 3 โรงเรียนบ้านหนองสะพังโนนสะอาด เป็นโรงเรียนอีโคสคูลระดับต้น ปีพุทธศักราช 2566 ถึงปีพุทธศักราช 2569 จากกรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อม กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม โรงเรียนบ้านหนองสะพังโนนสะอาด ได้รับรางวัลระดับยอดเยี่ยม การคัดเลือกระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ประจำปีพุทธศักราช 2566 ประเภทสถานศึกษาขนาดเล็ก จากเขตตรวจราชการที่ 12 สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน โรงเรียนบ้านหนองสะพังโนนสะอาด ได้รับรางวัลโรงเรียนที่มีวิธีปฏิบัติเป็นเลิศ Best Practice การน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่ 10 ประเภทโรงเรียนขนาดเล็ก จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษามหาสารคามเขต 3 โรงเรียนบ้านหนองสะพังโนนสะอาด ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง ประเภทลูกเสือสำรอง การประกวดระเบียบแถว ลูกเสือเนตรนารีระดับจังหวัด ประจำปีพุทธศักราช 2566 จากสำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการ โรงเรียนบ้านหนองสะพังโนนสะอาด ได้รับรางวัลระดับดีเยี่ยม ในการประกวดคลิปวิดีโอเนื่องในวันสมเด็จพระมหาธีรราชเจ้า ประจำปีพุทธศักราช 2566 ในหัวข้อ ลูกเสือช่วยเหลือผู้อื่นทุกเมื่อ จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษามหาสารคามเขต 3 โรงเรียนบ้านหนองสะพังโนนสะอาด ได้รับรางวัล IQA Award ระดับดีเด่น จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษามหาสารคามเขต 3 โรงเรียนบ้านหนองสะพังโนนสะอาด ได้รับรางวัล IQA Award ระดับชมเชย ประเภทสถานศึกษาขนาดเล็ก ระดับสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน โรงเรียนบ้านหนองสะพังโนนสะอาด ได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง การแข่งขันกิจกรรมเต้นประกอบเพลง Cover Dance Contest ลูกเสือต้านภัยยาเสพติด ในกิจกรรมการแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ 71 ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษามหาสารคามเขต 3